บอกมาจะเอาไปเยอะ
สบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงสู่กูสู่คนสู่หม่องสู่บอน สบายดีตอนเช้าๆพี่น้องพบพ้อกับซ่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องหนูน้อยสบายดีป้าลุง
สบายดีไป
ย่าเพิ่นไปซิดเบ็ดเลยพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่
ชิเบสชิเบส
ไปคิดเบ็ด แม่หนูน้อย ได้หยังกินข้าวเช้ามื้อนี้ ดาดชีนเพิ่นว่า
ห่อ สมสิ้นบ่
รุ่นกันพี่น้องเอา ห่อส้มแถมแถมพี่น้อง นี
เอาสม่เฮ็ดปวกบอก
เห็ดปลวกเห็ดปลวก
เป็นตาแซ่บอะไร
แซ่บเนาะ
เฮ็ดเองแซ่บเองแหล้ว
เฮ็ดเองแซ่บเองแม่หนูน้อยเพิ่นหนึ่งเพิ่นให้คั่นส้มเมื่อวานนี้เนาะคำว่านนี่ แล้วก็ตำแตง ดาดซีนย่าหนูน้อยเพิ่นกินก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นกินกับดาดซีนเพิ่นก็พาไปซีดเบ็ดเลย หนูน้อยสิไปโรงเรียนผู้เดียวมื้อนี้
อย่างมา
หมดแล้วข่อยก็ไปรักนะเจ้า
อย่างมากกระเบิดจังสาร
เอ้ยเจ้าสิหยังมา โอ้คือสิเก่งแท้ลูก นี่พี่น้องอาหารเฮาบ่มีหยังหลายมื้อนี้
อย่างมา ว่านี่ยังอย่างมาเห็นเจ้าอยู่ข้างเฮือนในปุกนะ
โดย มุดจอมากินข้าวเช้านำกันพี่น้องสุขุสุคนมาเด้อเอ้ยเด้อกินข้าวเช้านำหนูน้อยเด้อ
เจ้ากำลังบึ้นบึ้นมาเอาข่อย
เลยมาเด้อ FC เฮาสุขุสุคนพี่น้องผู้อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้มากินข้าวเช้านำกันแซ่บๆมื้อนี้ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
กลัวเด้ อันนี้ไม่ว่ามันจะ
มีซิมกันอีกได้พี่น้องเอ้ยสองมือลูก
กินลูก มาเลยพี่น้อง มากิน
มีซิมซิบซับซิบซับกันอ
เอามือไปีบายอ่ะ
ก มีซิบมีซับกันอีกสองไม่รู้มีซิมยังเนาะ ซิบซิบยังกันเนาะสาวข่อยเนาะ
บ่ได้ก็มักชิมคือกันเหรอ
เดี๋ยว ดาดสิ้นหรือดาดเอ็นกันแน่พี่น้องเอ้ยยำหยาบ
กินบ่เฮ็ดนี่
บอกอยาก
เอาไหม
บ่อยากบ่อยากเรียปุ๋ย
เจ้าเจ้าสดเอาเด้อน้ำเด้อเอาสดจริงเด้อ นี่นี่เอาไม่ทำข่าวนะ
เอาเฮ็ดนี่เลย
กินตำแตงบ่
แซ่บอะไร
เอาบ่สุมเห็ด
ว่า
สุมเห็ดฮะ
บ่อยาก
ไม่อยาก ส้มเห็ดปลวกพี่น้องเอ้ย นานเลยบ่ได้กินก็ได้ เพิ่งเติบละ กดแก้ว เอา
ข้าวหมักเอาพริกมากัด
พอแล้ว
ใครไปรีบบ่ เอามาเนี่ยเดี๋ยวคอยอาหารขึ้นเลย
อืม อืม มันอยาก
ละ
เขากินอยากหน้า
เอา
เอา อยากกันเช่นมัน
เอาเลย
เนื้อ
ตอนมาเจ๊ จุดดู
เอาเข้ามาเอาเข้ามาเอาของ ขึ้นพี่น้องไอ้มือก็ได้ ตกแห้งมาขึ้น ผ้ากับเลื่อม
เอาสิ
หยิบไปด้วยตำแตง ผมงามแต่งตัวสิไปโรงเรียนแล้ว แต่เท่าไรก็คะแนนวันนี่นะ
10
โอ้ มันเก่งเลย เขียนยังเขียนไหนสิ
ต่อ
สปอ โอ้เก่งเก่งเก่งมือน่ะได้7ต่อมาได้9มือได้10วันได้10เก่งแล้ว
คือบ่สดเนี่ย
มันมีรสชาติอันนี้
ต้นน้ำเนี่ย
เขาบ่ได้เผ็ด
แม่บอกจำเพชรยังจะกินไม่ได้
มื้อนั้นแต่มักหูเวลอยากนำ เพื่อนอะ เพชรเอง
เพื่อนก็กินบ้าง เอา ตกลงน้ำก่อนเอาช่วยเอา แมงข่าวดู พอไปได้หมักชิปเพิ่งได้ท้ายลูก
น้องหนูว่า
เพิ่งอยู่ปอยู่อนุบาลมั้ง ปิ่นได้ชิป เจ้าก็พัง ยำในครูบอก ในครูว่าให้เขียน
ขอให้ได้มักชิปเด้อพอแล้วพอได้มักชิป
เลย ในครูว่าให้เขียนหาแถวเจ้าก็เขียนหาแถว ในครูว่าเขียน10โตเจ้าก็เขียน10โต ฟังครูว่าลูก ฟังเพิ่นเว้าเพิ่นบอก บ่ มื้อนี้เจ้าก็ขอให้ได้มาคลิปเด้อเจ้าก็ เจ้าต้องเขียนพร้อมนะ เขียนทำบ่เขียนก็บ่ได้ นำบ่ น้ำเย็น
มาค่ะพอได้ แต่ไป
โช
โอ้ยมันกระตุกทางอย่างแม่ง
เราคิดเบ็ดนี้ เจ้าบ่จัก
มันบ่คิด
งาเพิ่นก็กินส้มเห็ดปวกแล้วก็ กินดาดซี้น ข้าวลงห้วย เคยสิเบ็ดเป็นมัน อ้ำเก่ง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  ไอ้ขนมก็เห็นเราไปโรงเรียนประวันน่ะ ลืมเนาะของขนมไปแล้วเขา ไอ้หน่อยบ่ได้เข้าโรงเรียนวันให้ครู
เด็กน้อยอนุบาลหลายบ่
ไปเข้าห้องอนุบาล ในครูบ่ให้ไปเข้าแล้วเพิ่นใหญ่เนาะ ว่าข่อยบ่เห็นมันข่อยไปแต่เช้าส่งอีหน่อย
บ่เห็นไผ
บ่เห็นห้องอนุบาล เจ้าก็เริ่มมาฝากแล้วบัด เห็นไหม
มื้อของอนุบาล ครูเพิ่นมาจูงไปเลย
<laughs> ผู้ใดน้อยเพิ่นจูงไปแล้วบ่ปิ้นไปก็บ่จูงอ่ะค่ะ กินมันอิ่มเนาะ
คนให้ค่ะของอาบ้านนะค่ะคนละ แล้วครูเปิดประตูให้หลี
อืม
เป็นการย่างไปลุกลุกลุก
ห่างล้างคู่ป่ะ อืม ติดหมู่แล้วหนูน้อยไปแล้ว ภายในหมู่จำยกก้น
เบิ่งหุ่งจ๋า
ไปก็ไม่ช้า ไม่ช้าเขาห้องนะอนุบาล ตะกี้วันห้องอนุบาลสิบ่มีครูสอนพี่น้องเอ้ยเพิ่นขอมามีครูสอนแล้วบัดนี้ ก็เลยมีอนุบาลอีกแล้วในครูมี3คนบัดนี้
โอ้โห
เผ็ดบ่ แม่บ่ได้เผ็ดเด้อครับ
คืนนี้จะเอาอะไรก่อนขอกิน
ใช่ไหม
บ่กินบ่กินบ่กิน
ให้ตำแตงแล้ว แซ่บ
ผมจะอยู่ใส่แก้ว
ไปพอว่าท่านไปหาบกับ เจ้าก็ย่างมาครับ ไปไม่ช้า
เป็นสาร
ย่างมากับเป็นซ้าย กับไอ้มีนา กับปินกับพึ่ง ย่างมานำกัน บ่ให้หายกันเด้อ
ท่านเจ้าท่านบ่อยากให้หายท่านบ่อยากให้พึ่งหายขอเจ้าก็ไปเผาข่อย
<laughs> เผาแล้วพึ่งแล้วก็บ่ให้พ่อแล้วเผาแล้วเรากิน ไม่ช้าก็ยังบ่ได้เผาน้อยๆเนาะ น้ำเลิกกับพากันมา
ยังไม่ได้พ่อแม่ไม่น่าบอก
จ้า <laughs> ไปแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บๆคือเก่าพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบังไปสู่กูสู่คนสู่มองสู่บอนเอ้าเข่าก็จนเบิดติ๊บเงี้ยงด้วยเหรอ ป้า <laughs> เข่าก็จะเบิดติ๊บพี่น้องเอ้ยแซ่บแห้ง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี